ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับอ่าสำหรับอ่าราคาข้าว ล่าสุดครับวันที่ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง มีฝนตกลงมา ประปรายครับแต่ว่า ราคาข้าวนี่โอ้ คือกันกับฝนนะครับ ลดลงฮวบฮาบครับ จาก ห้ามื้อ ราคา ลดลงมา <laughs> ผันผวนแบบโอ้ยแบบนี้ชาวนานี่เมื่อยครับ อ่ะ จากราคาเปิดอยู่สิบสองบาทห้าสิบ อ่ะลดลงมา แบบ โอ้บ่ได้ตั้งท่าครับ อ่ะ สำหรับปีนี้นี่ เมื่อยครับ สำหรับชาวนาเฮา เอา เอาใจสู้แล้วครับเอาเอาใจช่วยทุกคนแข็งใจไว้ครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้อ่า ราคาเป็นแบบนี้ หนี้ธกสคงสิลำบากแน่ล่ะครับ เอารัฐบาล ก็ส่งสิ่งเงียบๆแล้วครับช่วงนี้บ่ทันมีข่าวเคลื่อนไหว อ่าในเรื่องไร่ละพัน อ่าค่าเก็บเกี่ยวก็ยังครับเอา มาเบิ่งครับที่ตลาด อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับเอาเชิญชมครับ ครับเป็นยังไงครับท่านผู้ชมทางของเกษตรบันเทิงศิลป์เอ้า ราคาลดลง อ่าบาทห้าสิบครับเหลืออยู่สิบเอ็ดบาทถ้วนครับ เอาคันเป็นจังได โอ้บ่ฮู้จักสิว่าแล้วครับพี่น้องคันเป็นแบบนี้เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ